เอาละครับวันนี้กลับมาเจออีกครั้งในเกม The Isle Version Evrima Hot Testing วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะก็คือเจ้า Triceratops จริงๆก็ถูกเพิ่มเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะแต่ผมเพิ่งจะมีเวลามาเล่นนะครับ นี่คือเจ้า Tri นะฮะ หน้าตาน่ารักมากนะ มีเหนียงด้วย ตัวอ้วนสั้นมาก นี่เป็นวัยเด็กของมันนะครับ ค่อนข้างกลม ถ้าดิบบี้เป็น pygmy hippo นะตัวนี้ก็จะเป็นฮิปโปโปเตมัส <laughs> ดูการเจริญเติบโตนะ นี่ ก็จะประมาณนี้ พอตัวเต็มที่ก็ดูเท่ครับ ดูดีมาก ลำตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะอ้วนมาก แล้วก็มาดู skin นะครับอันนี้เป็น pattern A นะ Random ก็จะประมาณนี้ฮะ Pattern B จะเป็นลายเสือนะ อันนี้ค่อนข้างเท่นะ แล้วก็ Pattern C นะ อันนี้ก็จะรกๆนิดนึง ก็เท่เหมือนกันฮะ แล้วก็ผมได้แต่ง skin ไว้แล้วนะครับก็จะเป็นอันนี้ เป็น Pattern B ครับ จะเป็นลายเสือโคร่งสีขาวนะ เป็นยังไง <laughs> น่าจะเท่อยู่นะ โอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ เกิดมาในป่าขณะนี้เวลา จะค่ำอีกแล้ว <laughs> เข้าเกมทีไรจะค่ำทุกทีเลย น่าจะเกิดแถวเซาท์เพลนนะผมว่าเนี่ย เปิด Night Vision ยังไม่ได้ครับมืดอยู่ ถ้าเปิดตอนสว่างมันจะยิ่งมืด อันนี้เป็นระบบใหม่นะที่เพิ่มเข้ามา Mutation ยังไม่อัพแล้วกันเดี๋ยวขอไปดูตัวข้างนอกกันนะไปรีวิวอะไรก่อน ไปที่มันสว่างสว่างหน่อยฮะ ก่อนจะมืดจะค่ำนะ นี่คือหน้าตาชัดๆในเกมนะครับ ก็จะประมาณนี้ โมเดลสวยใช้ได้เลย แอนิเมชันนะครับอันนี้เป็นการเดินปกตินะ ก็ไม่ได้เชื่องช้าครับค่อนข้างไว การหมุนตัว ก็ใช้รัศมีการหมุนค่อนข้างกว้างนะหมุนตัวช้านิดนึง แล้วก็การเดินช้าครับ ก็จะประมาณนี้ต้วมเตี้ยม หมุนตัวขณะเดินช้าครับ อันนี้จะ วงเลี้ยวแคบนะ เหมาะกับการกลับตัวในการต่อสู้นะ แล้วก็มาดูท่านั่งนะครับ ท่านั่งก็จะแบบนี้เลยฮะ นอนลงไปเหมือนหมาปักอะไรอย่างนี้ น่ารักอ่ะ แล้วก็มาดูท่านอนครับ ก็จะตะแคงข้างนะ น่ารักดี จริงๆไม่เคยเห็น trike เวอร์ชั่นไหนในเกมไหนที่ทำอย่างนี้นะ ให้มันนอนตะแคงข้างอ่ะ เคยเห็นแต่นอนหมอบนะครับ โอเค ยืนขึ้นมา ลุกขึ้น แล้วก็มาดูท่าโจมตีนะฮะ คลิกซ้ายเป็นการขวิดนะ นี่ฮะ คลิกขวา ยังไม่มี Sparring Control ไม่มีนะฮะ น่าจะยังไม่เสร็จ มีแค่ท่าเดียวครับ คือท่าคลิกซ้าย แล้วก็วิ่งขวิดนะครับ จะเป็นการขวิดแรง ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นการงัดให้กระเด็นนะครับ แล้วก็จะมีท่ากลับตัวนะ alternate คลิกซ้าย ปั๊บ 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 ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เรามาฟังเสียงร้องครับ เสียงร้องหนึ่งประกาศ เสียงร้องสองแสดงความรัก ไม่สิ ผมพูดผิด เสียงร้องสองก็เป็นมิตรนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> เอาไปรวมกับ Path of Titan เฉยเลย เสียงร้องสามนะครับ เสียงขู่ เสียงร้องสี่ครับ เสียงเตือน แล้วก็ เสียง F เสียงพูดคุยนะครับ ประมาณนี้ เห็นว่าเสียงบางเสียงนี่ยังไม่เสร็จนะ ก็เอาเสียงจาก Legacy มาใส่ด้วยฮะ ก็ใส่ไปก่อนกันว่าง โอเค ผมต้องไปที่ Sanctuary ก่อนครับ โอ้โห เราอยู่ใน Migration เลย จุดที่เราจะหาอาหารนะครับ น่าจะมีอาหารเยอะ แต่ว่านักล่าก็น่าจะเยอะเช่นกันนะ ซึ่ง 2 ขีดครับ ผมต้องหากินแล้วก็รีบนอนในป่าดีกว่า เพราะกลางคืนสัตว์กินพืช บางตัวครับจะ ค่อนข้างการมองเห็นแย่มากฮะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ฮะ ไปก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อมันจะเห็นเราก่อนนะ ถ้าเป็นสัตว์กินพืชก็ อาจจะไม่เห็นเราเช่นกันฮะ อาจจะระแวง ต้นไม้ต้นนี้สูงไปฮะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ ขวิดได้เนาะ เพราะว่ายังไม่มีระบบ trike ขวิดต้นไม้ มีแค่แพ็คคิ ต้องไปหาต้นเตี้ยๆนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่าการมองเห็นมันแย่ตามเกมนะ ผมก็จะไม่ปรับนะครับ ไม่เปิดอะไรให้มันแบบสว่างแกมมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เปิดนะ ก็จะให้เป็นตามเกมเลย ไม่อยากเอาเปรียบผู้เล่นอื่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับ ความสว่างในโปรแกรมตัดต่อให้เพื่อนมองชัดๆแล้วกันนะ จะได้ไม่ปวดตา ไปที่3จุดนะ เดี๋ยวยังไม่ต้องการอาหารมากนะเพราะว่าเรายังเด็ก แต่ก็เติมไว้ก่อนอันนี้ขุดได้ฮะ ขุดแล้วหยิบเอ้ยผมกินไปแล้วนี่ กินไปเยอะมากฮะต้องหาที่ซุ่มแหละ อาหารเยอะผมไม่ย้ายแล้วผมไม่เข้าไปนี่ด้วย แซงชัวรี่นะไม่เข้าไปเพราะว่าอาจจะไม่มีเห็ดนะ ผมจะกินอย่างนี้แหละ ดูการมองเห็นกลางคืนครับแย่มากๆผมว่ากลางคืนควรหลบนะสำหรับสัตว์กินพืช หลายชนิดเลยนะครับ อย่างไมอาก็แทบตาบอด อย่าง trike นี่ก็เหมือนไมอาเลยฮะ โคตรแย่ ดู โอ้โหแทบมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอดมหาอาหาร อะไรวะเมื่อกี้อะ นี่ผมตาฝาด น่าจะตาฝาด ดมหาอาหารนะครับข้างหน้าก็3จุดนะฮะ ไปกินก่อนแล้วกันเพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงตัวโตนะมันจะแย่งกินหมด กินต้นเดียว3วิหมดอะ ไม่ไหวฮะ และผมวิ่งมาแบบนี้แทบจะมองไม่เห็นอะไรฮะ อันตรายมากปิด Night Vision ก็เฮ้ยทำไมปิด Night Vision ดูชัดกว่า เปิด ปิด งั้นปิดแล้วกัน น่าจะโอเคกว่า ไม่ใช่ว่าวิ่งไปตกหน้าผานะมองไม่เห็น เหมือนจะมีต้นอะไรบางอย่าง นี่ไง กินเลยฮะ น่าจะเป็นส้มไหมมองไม่เห็น กินให้หมดเยอะๆ เติมไว้ โอเค เฮ้ย มีเสียงไดโลนะ แหล่งน้ำตรงนี้โอเคผมจะไม่เข้าไปข้างในนะเพราะว่า นักล่าน่าจะเยอะนะครับผมจะเข้าไปในป่าแล้วกัน หลบตามชายป่า ตามประสาไดโนเด็ก มืดมาก ไม่ไหวฮะ หาที่หลับที่นอน night vision เอาไว้เปิดตอนที่อยู่ในป่าดีกว่า ดีไหมไม่ดี ตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุง night vision นะครับ ก็ ผมว่ามืดผิดปกตินะมืดเกินไป คือเป็นเกมที่ผมสามารถหลับตาเล่นได้ไม่ใช่อะไรนะในเกมในจอก็ไม่เห็นนอกจอก็ไม่เห็น เห็นแต่ตามันเนี่ย โอ้ย เอาสักพุ่มเลยกันมองไม่เห็นจริงอะ โอเคนั่ง เรามาดูอาหารนะครับ ก็จะสามารถกินได้หลากหลายนะตามโซนต่างๆนะกินพืชได้แทบทุกชนิดเลยนะสำหรับ trike นะ แล้วก็ เราเป็นเพศผู้นะครับ น้ำหนักตอนนี้200กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าหนักมาก แล้วก็ความเร็วสูงสุดตอนนี้ 18.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Bite Force ก็ 63.05 นะ ก็ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าแรงอยู่ในระดับของ ตัวขนาดนี้นะ โอเคขออนุญาต นั่งหลบพักก่อนนะค่อยตัดมาตอนเช้าแล้วกัน เพิ่งจะ 23 นาฬิกาครับ 5 ทุ่มในเกม อีกสัก ครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน ลืมดูนี่เลย Mutation นะครับ มีอะไรใหม่ไหม นอกจากสัญลักษณ์ใหม่ ขออนุญาตเช็คสักครู่นะ อันนี้เขย่าได้นะครับเอาไว้เขย่ายูท่า มีอะไรเพิ่มมาใหม่ไหม อันนี้ต้านอาการกระดูกหักนะ 20% มาใหม่หรือว่าไม่เคยเห็นนะ หรือว่าน่าจะเอาไว้เตรียมสู้กับ T-Rex หรือเปล่าว่า T-Rex มันมีกัดกระดูกหักอ่ะอันนี้ไว้ต้านไง หรือ trike ด้วยกันขวิดกันเองกระดูกหักได้ เดี๋ยวต้องรอดูตอนโตครับ อื่นๆก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยน้ำเอามาเพื่อไม่ได้ใช้ ก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มมาบางอันนะ ต้านกระดูกหักก็น่าใช้ต้านบลีดก็น่าใช้นะครับ แต่ว่า ผมจะเอานี้ก่อนครับกินน้ำฝนได้จะได้ไม่ต้องไปวิ่งไปกินน้ำให้อันตราย ลำพังกินแค่อาหารก็อันตรายแล้ว ขอกินน้ำง่ายๆ หน่อยแล้วกัน เป็นการกินน้ำฝนนะ ครับไว้ก่อน เสียงไดโลเยอะมากอ่ะคือไดโลมันได้เปรียบมากอะกลางคืน เอาละ หิวรอบดึก เหมือนเราตอนกลางคืน หิวโว้ย เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสาม ลุกขึ้นมา มันต้องกินแล้วว่ะ เฮ้ย migration เปลี่ยนงั้นแสดงว่าอาหารน่าจะไม่มีแล้ว แต่เราสามารถกินเห็ดใน Sanctuary ได้ ซึ่งจะมีไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน น้ำก็หิวแต่ว่า ฝนก็ไม่ตกอุตส่าห์อัพ ข้างหลังเป็นป่าใช่ไหมโอเคข้างหลังน่าจะป่า คือผมมองไม่เห็นเลยอะเฮ้ยยังมีอาหาร ยังมีความหวัง ต้นสุดท้ายของฤดู ต้นเดิมแน่ๆเฮ้ยข้างหน้านั่นไง เฮ้ยแต่ว่า Sanctuary ก็อยู่ข้างๆนี่ เลี้ยวซ้ายไปก็เจอครับ แต่ขอกินก่อน ผมว่าในแซงน่าจะปลอดภัยกว่า มีเสียง trike ตัวใหญ่ฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็น trike กินเนื้อหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไง trike กินเนื้อหมายถึง trike ที่ฆ่าพวกเดียวกัน อันตรายฮะไว้ใจใครไม่ได้ ผมมาแอบเล่นทดสอบยังโดนอ่ะ <laughs> ผมไม่โดนนะแต่เพื่อนมันโดน โอเคยัดเข้าไป ให้อิ่ม แล้วก็หวังว่าฝนจะตก ตอนนี้เรามี 98% 3 จุดนะก็ได้เยอะมากฮะ แต่มีโภชนาการเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับเข้าป่าแล้วกัน นอนต่ออีกยกหนึ่ง โอเคในที่สุดก็เช้าแล้ว ตอนนี้เราหนัก 400 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็พลังโจมตี Bite Force ตอนนี้อยู่ที่ 109 นะฮะ ยิ่งถ้าเราวิ่งขวิดแรงนะก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น Max Speed ครับตอนนี้ 22.2 นะเลขสวย แต่น้ำเนี่ย ไม่มีให้กินนะครับฝนไม่ตกนะ แต่ผมจะลองไปกินน้ำบ่อทางนู้นนะครับ แต่อีกใจก็อยากไปทางซ้าย ทางซ้ายมีไม่ได้ไปแล้วเพราะว่า Sanctuary หายไปครับเราโตเกินแล้ว 11% นะครับ ก็เดี๋ยวไปกินน้ำด้านขวาแล้วกัน โอเค เนี่ยเขาปรับให้ตอนกลางวันครับถ้าเปิด Night Vision มันจะมืดนะแบบนี้เลย เหมือนใส่แว่นกันแดดนะฮะ ก็ดูสมจริงดี พอปิดปุ๊บมันก็จะสว่างนะฮะเป็นการมองเห็นปกตินะ แต่ผมขัดตอนกลางคืนอ่ะกลางคืนมันมืดไปฮะ อยากให้ปรับอีกนิดนึง ก็มีเสียง trike นะฮะปะปลายตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้าง แต่ผมจะไม่ขอร่วมตี้นะเพราะว่า อยากทดสอบคนเดียวก่อนครับ ไว้ part หน้า part ต่อไปแล้วกันค่อยรวมฝูงนะ โอเคกลับมากินที่เดิม ดอกไม้เหลืองนะ โอเคหมดจริงๆใช่ไหมเพราะว่าเมื่อคืนเรากินไปตั้งเยอะ เฮ้ยข้างหลังเป็นดวงตาครับ Personal Migration Zone ของเรา แสดงว่าเราอยู่ป่านี้ได้ฮะแค่ต้องหาที่กินน้ำให้เหมาะเจาะ ถ้าเข้าไปข้างในนี่โดนแน่ อันนี้คือ ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกัน ไม่มีลูก และอย่างคือ trike กินจุนะยิ่งโตยิ่งแย่งอาหารกันนะ ผมเลยไม่ค่อยอยากปาร์ตี้นะ ขนาดลองเล่นกับเพื่อนก็ อาหารจะไม่พออะ แต่ตรงนี้อาหารเยอะน่าจะอยู่ได้อยู่ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเวลาคุยกันนะมันจะเสียงดังนะ เป็นการล่อนักล่า ทำให้เปอร์เซ็นต์การโตน้อยลงอีก ก็เลยอยากโซโล่มากกว่า เติม2ขีดบ้างไม่ได้ สูงไป S วิ โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าอะไร ว่านหางจระเข้ <laughs> ดอกอากาต้นอากาเว่เนี่ย เฮ้ยทำไมผมกินไม่ขึ้น อ๋อขึ้นแล้วโอเค แต่เราหาแหล่งน้ำกินก่อนนะแล้วค่อยกลับมา ไม่กินข้างในแล้วกันอันตราย เราวิ่งไวอยู่ฮะ และผมชอบท่าวิ่งมันมากเหมือน ลูกชิ้นยักษ์ เวลาที่มันหล่นแล้วมันกลิ้ง เลยตั้งชื่อน้องว่าอะไร <laughs> ตามฮิปโปดีไหม ดิบบี้ก็หมูเด้งใช่ไหม ถ้า ฮิปโปโปเตมัสก็จะเป็นหอมแดงนะ เราตั้งชื่อน้องว่าหอมแดงแล้วกันนะ ก็มาเอาใจช่วยกันว่าหอมแดงจะโตได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับ โปรเจกต์นี้ บางทีก็อาจจะไม่โตนะเพราะว่า ผู้พัฒนาครับมีการอัปเดตเซิร์ฟตลอดเวลานะใน Hot Test นะก็ อาจจะมีการรีตัวบ้าง แบบฟาร์มจะโตแล้วรีตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างเนี่ยไม่เหมือนเอบิมาปกตินะที่ไม่รีนะ อันนี้คือเป็นเซิร์ฟทดสอบนะ อันนี้ผมเปิดหรือปิด night vision วะ แทบจะแยกไม่ออก อันนี้เปิดอันนี้ปิดโอเค มันมืดเกินไปอ่ะบางที มันควรปรับความสว่างนะนี่ขนาดข้างนอกแดดข้างในร่มนะอันนี้มันไม่ใช่ร่มแล้ว คือมันมืดอ่ะ แทบจะมองไม่เห็นนะ สายตาเสียนะเนี่ย ถ้าใครไม่อยากสายตาเสียนะผมแนะนำเลยแว่นที่มันกันแสงได้นะแน่ <laughs> คิดว่าผมจะสปอนเซอร์เลยไง <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์หรอกผมอะ นานๆมีที นี่ฮะตัวอย่างที่ มันจะไม่ค่อยรอดกันเพราะว่ามันร้องเนี่ย ร้องไปเรื่อยแล้วก็ร้องคุยกันนะครับเวลาพิมพ์คุยมันร้องอ่ะ นักล่าได้ยินมันก็จะไปรุมนะครับ ไม่ก็ไปเฝ้ารอดักกลางคืน แล้วค่อยล่า ส่วนเราก็จะใช้ชีวิตแบบเงียบๆนะครับ introvert นิดนึง ก็จะหลีกเลี่ยงความวุ่นวายครับแล้วก็ไม่ทำตัวเป็นจุดเด่น ปิง500อะไรครับเนี่ย ทำไมมาตรงนี้ปิง500วะ ปิง500มันเกินแล้วนะ เยอะเกินไปอ่ะ อุ้ยมาถึงแล้วฮะ ขออนุญาต ดูบรรยากาศรอบข้างนะ ว้าว สวยงามอ่ะ เฮ้ย เซราโตควิด เอ้า อะไร ควิดไม่โดน <laughs> มันจะเป็นเพื่อนเราเหรอ ฉันไม่เป็นเพื่อนกับเซราโตนะมันมิกแพ็ค มายืนนี่สิเดี๋ยวควิดให้ ยืนข้างหน้าฉัน อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ล้มเว้ย เขาทำอะไรให้เราฆ่าเหรอ หมุนตัว ไม่ได้ อะไรอ่ะเอามันกัดเราเลยเว้ย มันกัดผมแล้วอ่ะ ตายโอ้โหโคตรแรง <laughs> แรงมาก2ดอกตาย อย่ามาห้าวเซราโต ผมจะลงไปกินน้ำ แล้วเราเลือดออกนะตอนนี้ มีจระเข้ปะวะ ไม่มีหรอกมั้ง แต่คิดว่าคงไม่มีนะครับเพราะว่าถ้ามีก็คงโดนไปนานแล้ว เอ๊ะหรือมี โอเคปลอดภัย ไร้จระเข้ เราก็กลับไปที่ ดวงตาได้นะครับ ต้นนี้ผมกินได้แน่แน่ตอนแรกกินไม่ได้เฮ้ย ทำไม เมื่อกี้ผมเปิด night vision เหรออันนี้ night vision ใช่ไหม โอเคอันนี้ไม่ night <laughs> สับสนน่ะตลอด โอเคต้นนี้ยังไม่สูงพอครับยังไม่สามารถกินได้ผมเงยหน้าได้ไหมกินใบ ก็ไม่ได้นะเราเตี้ยไป จริงๆถ้าหากว่าใครแบบ เวลาเยอะนะครับก็ไปกินหินกรวดนะฮะเพื่อที่จะ ลดอาหารได้นะ จะได้เติมอาหารเรื่อยๆแล้วก็โภชนาการเต็มนะครับแต่ผมใจเย็น เล่นแบบใจเย็นแล้วก็แบบขี้เกียจ ชิวๆไปฮะไม่ต้องรีบ คนจะโตยังไงก็โตอ่ะ <laughs> ถ้าจะไม่โตก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ตาย ดีไว้ไม่มีใครมาแย่งเลย ได้กินว่านหางจระเข้เยอะมาก กินอยู่สบายเลยหอมแดง อ่ะหมดพอดีนะฮะถึงเวลากลับเข้าป่าไปนอน ก็จะเล่นแบบนี้ จนกว่าจะโตได้ระดับหนึ่งนะฮะ สัก 2-3 ตันค่อยออกไปเดินเล่น ตอนนี้ต้องหลบนักล่าไปก่อน ตอนนี้ 1,362 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักเท่าเซราโตคาโนแล้วก็ความเร็วในการเติบโตครับ101 111.9 นะ101บ้าเลย 111.9 นะครับก็ถือว่าโตไวอยู่ ปกตินะโตปกติ ถ้าโภชนาการมันครบทั้ง3ช่องก็โตไว 300% ฮะ เย้ในที่สุดนะครับฝนก็ตกสักทีนะ ตั้งแต่เกิดมาอัปเดตชันมายังไม่ตกเลย นี่เป็นครั้งแรกนะที่ trike เราจะกินน้ำฝนนะ ก็ตอนนี้เราโตได้ 18% นะครับ น้ำกำลังเพิ่มเรื่อยๆฮะทีละ1ดีมาก ไม่ต้องเดินไปกินน้ำไกลแล้วฮะ เช้ามาก็รอกิน พืชข้างหน้าได้เลย ถ้ามันไม่ย้ายก่อนนะแต่เหมือนจะย้ายแล้ววะอ๋อยังไม่ย้ายนะครับยังอยู่โอเค งั้นก็อยู่ต่อได้ แต่ตอนนี้เพิ่งจะ 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงครึ่ง มืดมืด ถ้าเป็นไดโลนี่จะสว่างจ้าเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ขึ้นสัก ขั้นที่2เนี่ยประมาณตัวนี้ถึงจะตัด part ไปก่อนครับถ้าหากว่าเล่น part เดียวจบ ผมตาย <laughs> ผมจะตายแทนนะเพราะว่า 6-7 ชั่วโมงอ่ะผมไม่ไหวฮะ เราไปกินอาหารดีกว่า พยายามคลำทางไป แต่ปิด night vision ก็ไม่มืดมากนะ เราปิดไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมแทบจะไม่เห็นตัวละครผมเดินด้วยซ้ำเห็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนเห็บดุกดิกในจอ มืดมาก แต่พอเห็นด้านล่างอยู่อะเวลาฟ้าผ่าก็เห็นอยู่ โอเคด้านล่างเป็นลานนะครับ ทำไม Personal Migration Zone มันย้ายเข้าไปข้างในวะ แล้วข้างนอกผมจะกินได้ไหมอะ เหมือนจะไม่มีนี่ไง ยังมี คนในเซิร์ฟ56นะยังไม่เยอะเท่าไหร่ งั้นก็ยังคงอยู่ได้ฮะ แต่ถ้าคนเต็มเซิร์ฟนะครับผมต้องย้ายเพราะว่าตัวนี้อันตรายสุดๆเป็นจุดปะทะนะ เลี่ยงได้ควรเลี่ยงถ้าหากว่ายังไม่โต ลานนี้ดีอ่ะเต็มไปด้วยอาหารนะครับ นี่ดอกไม้ เนี่ยอาหารเรากินได้ทุกอย่างนะใน map กินง่ายอยู่ง่ายมาก เอสข้างหน้าอีก ไปดูสิ มองในมุมมองแบบว่าเสยอะถึงจะเห็น เอาละผมเข้าป่าแล้ว หลังจากกินเสร็จนะ กลับมาซ่อนเหมือนเดิม หาที่นอนคืนนี้ให้ปลอดภัย วิ่งชนต้นไม้ไปมั่วเลยนะตอนนี้ เฮ้ยโอเคขอบคุณมากที่ฟ้าผ่า มืดมากอ่ะ เขาควรปรับแก้นะ ในเรื่องนี้ กินพืชแทบจะล่าไม่ได้สู้ไม่ได้เลยอะอย่างเงี้ย กลางคืนคือจบฮะ ไม่รู้ใครกัดตรงไหน จะขวิดมั่วก็ไม่ได้เพราะว่ามีค่า stamina นะครับ โอเคเกิดเรื่องช็อตฟิลนะครับคือตอนนี้ตัวละครผมมันหายครับหลังจาก re เซิร์ฟนะ ผมอยู่ NA3 นะครับซึ่ง เขาประกาศครับว่าจะ re เซิร์ฟภายใน10นาทีนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมกะว่าจะภายใน10นาทีเนี่ยผมจะแบ่งเวลา5นาทีไปกินอาหารแล้วก็กลับมานอนครับ ให้เสร็จภายใน10นาทีแล้วก็ออก แต่ว่ายังไม่ถึง10นาทีเลยยังไม่ถึง7นาทีด้วยซ้ำนะครับเซิร์ฟมารีก่อนนะฮะโดยที่ผมไม่ได้ save นะ แล้วก็ตัวละครผมหายครับ ซึ่งอันนี้ผมออกมาแล้วก็รอ5นาทีครับถึงจะกลับเข้าไปใหม่ น่าจะ ไม่กลับมาแล้วมั้งปกติแต่ก่อนเนี่ยมันทำได้นะเวลาที่ตัวละครหายครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวลองอีกทีนึงก่อนนะว่ามันจะกลับมาไหม คิดว่าไม่กลับมานะ <laughs> คนจะซวย บางคนก็ไม่หายนะครับบางคนก็หายนะอันนี้เป็นเรื่องปกติใน Horse Test นะ ซึ่งใครจะมาเล่น Horse Test ก็ต้องรับความเสี่ยงนี้ให้ได้ฮะ บางคนฟาร์มมา10ชั่วโมงตัวหายอะไรเงี้ย ก็ต้องรับให้ได้ฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ Horse Test หรือว่าการทดสอบให้ผมทดสอบให้ดูดีกว่านะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะรับความเสี่ยงให้เองนะ แล้วคุณไปเล่นใน Evrima ธรรมดาดีกว่า กลับมาไหมไม่มาโอเคหายแล้ว ผมฟาร์มได้น่าจะ 22% นะครับ แต่ว่าดีที่มีตัวสำรองนะในอีกเซิร์ฟหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะฮะเซิร์ฟนี้ ตัวสำรองเราอยู่ที่ EU2 นะครับ แล้วก็โตได้ 31% และโตกว่าตัวเมื่อกี้นะนิดนึง เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายก็จะรีวิวเสียงให้ดูแล้วกันนะว่าเสียงตอนเป็น วัยเด็กขึ้นมาหน่อยฮะอีกขั้นหนึ่งมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าหายก็ได้ฟาร์มใหม่ <laughs> หวังว่าจะไม่หายนะ มันจะเป็นเฉพาะบางเซิร์ฟนะครับ แล้วก็เป็นเฉพาะบางคนนะบางคนที่ซวยก็เป็น เล่นกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนผมเป็น2คน คนหนึ่งไม่เป็น อันนี้ไม่หายนะ โอเคนี่คือ trike ของเราครับ ผมถึงขั้นนี้แหละเมื่อกี้อ่ะ งั้นก็เล่นเซิร์ฟนี้ต่อเลย ก็ครับเดี๋ยวออกไปข้างนอก อาหารก็ค่อนข้างจัดเต็มนะฮะเท่ากับเมื่อกี้เลย พอๆกัน ตอนนี้น้ำหนักเรา 4.6 ตันนะครับแล้วก็ ความเร็ว 27.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง bite force 351 นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงมาก แล้วก็ น่าจะไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนแหละ กลัวแต่สเตโกตัวเต็มที่กับสายพันธุ์เดียวกันเท่านั้นครับ โอเค เราจะมาทดสอบเสียงร้องสิ จะต่างจากวัยเด็กไหม เสียงหนึ่งประกาศ เสียง2เป็นมิตร เสียง3ขู่ เสียง4เตือน แล้วก็ เสียง F พูดคุย ประมาณนี้ฮะ ก็รู้สึกว่าเสียงจะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะขอตัด part ไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เราค่อยมาต่อกับ trike part หน้านะ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่กดติดตามครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะหรือใครอยากเลี้ยงน้ำชากาแฟก็สามารถกด Super Thanks มาได้ วันนี้ไปเลยครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Last kiss, but the bliss, 'cause I would rather plunge and trace tonight and let out the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.